เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยถ่ายไว้ถ่ายไว้ถ่ายไว้อยู่
ความสุขของกะทิ
ลุงกลับบ้านสบายใจนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรียนเสร็จก็ไปกัน
ใจ ตอนเช้าเนี่ยตอนเช้าผมก็จะใส่บาตรทุกวันทุกวันแล้วผมก็จะบอกว่าเออลูกศิษย์ให้ลูกศิษย์ลูกหาหน้าเรียนแล้วมีความสุข อันนี้เรียนแล้วมีความสุขแล้วมันจะรู้หรือไม่รู้ไม่รู้
เด็กมีความสุข
เพราะมันมาถึงมันก็หลับแล้วปิดประตู
รับสนิทด้วย
ถ้าจริงถ้ามีความทุกข์มันไม่หลับ
เอ๊ะเอ๊ะ ถ่ายไว้อยู่ด้วยถ่ายไว้อยู่ด้วย
เรามีความทุกข์กันเลย
มันไม่หลับห้องอื่นก็ไม่ได้ครู
มีการท่าการใจเราบดด้วย
ทาง
เอ๊ะ
ต้องหลับทุกชั่วโมงโท
ขยายเลยขยาย
ไง แล้วเวลา
แล้วตัวแล้วตัวเปิด
เวลา เวลาจบออกไปเนี่ยเล่าลือเลยนะเรียนธรรมดายังไงโอ้โหสบายสบาย
ถ้าตัวเปิด
แล้วเวลาบวชเวลาแต่งเนี่ยผมเคยพูดบนเวทีด้วยนะ
เดี๋ยวไปลง YouTube เดี๋ยวไปลงเฟซเฟซบุ๊กเดี๋ยวลงเฟซบุ๊กวันเนี้ยให้มันดูไม่ตกใจ
ผมจะบอกว่าพระเจ้าบ่าวเนี่ยนะเรียนกับคุณบานั่งหลับทุกวัน สาวๆเลยไม่รู้เอามันไปได้ยังไง เผาบนเวทีเลย เอาหน้าบวชทีนี้ไม่ต้องสึกพอสึกออกมาเรียนก็ไม่ได้เรื่อง บวช
บทก็ไม่ได้เรื่อง
บวชด้วยหรอ
บทไม่รับ
มันต้องคล้องตามไม่รู้
ต้นมนต์รับรับ
โดนมนต์ลับ
นั่งสมาธิไม่ตื่น
นั่งมา
ที่ทางนี้มันไม่ตื่น
เสร็จอะคืนนี้เห็นเห็นเห็นตัวเอง
เรานอน
เห็นตัวเองรับแน่นอนเลยคืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาเปลี่ยนข้าวของมันก่อนกูจะปิดประตูให้เงียบสงัดเลยเงียบไฟ
เพื่อนพี่ก็เคยเพื่อนพี่ก็เคยโดนแกล้งก็โดนพี่ประตู